สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ไทย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกเจ้าตัวนี้ครับที่เราเพาะพันธุ์กันมาใช้เวลา 2 สัปดาห์เท่านั้นเป็นไงบ้าง โอ้โหนะครับมิลกี้เวย์นะครับโอ้โหไทยเป็นไงครับ ลายเขาสุดยอดจริงๆนะอันนี้คือใบที่ 1 ใบที่ 2 เพิ่งออกมาแบบนี้ รับรองว่าสวยงามแล้วก็ มาดูกันที่ลำต้นที่ก้าน ด่างลงก้านเลยนะครับ ประมาณอย่างนี้แล้วก็นี่เพื่อนๆเห็นไหม รากครับฟูขึ้นมาข้างบนเลย สุดยอดแล้วก็ ตูดมันก็ไม่แพ้กันนะครับ ขาวสะอาดเป็นยองใหญ่ วันนี้เราจะมาปลูกกันด้วยวัสดุปลูกที่ ทุกคนจะต้องเก็บสะสมอ่ะทำไมถึงต้องเก็บสะสมนั่นก็คือ เจ้าตัวนี้เลยครับ นี่คือดินปลูกที่เก่าแล้วเนาะเก่าแล้วก็คือเราปลูก เปลี่ยนดินไปเรื่อยๆเราก็เอาดินปลูกที่เราเปลี่ยนไปนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นรื้อบ้างไม่รื้อบ้างเศษที่เหลือบ้างนะครับ ก็เอามาไว้แบบนี้แล้วก็ตากให้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นวัสดุในการปลูก ซึ่งการปลูกวันนี้ของเราจะปลูกลงตะกร้า อย่างที่บอกว่าฝากแม่ค้าไปซื้อตะกร้า ไม่ดูอะไรเลยนะตะกร้าแตกยังไงก็มีบางมากบางเฉียบเลย นะราคาสมราคามาก 20 บาทนะครับ ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะต้องตามราคาเขาอยู่แล้ว แล้วก็ ดินที่เราได้แบบนี้นะครับ เราอย่าไปวางใจเราต้องเติม ยาลงไปด้วยเพื่อป้องกันพวกแมลงแม้ว่าเราจะตากแดดแบบเต็มที่แล้วนะครับ ก็ใช้สตาร์เกิลจีนะครับโรยลงไปก่อนอย่างแรกเลยนะ เพื่อกำจัดหนอนในดินแมลงในดินนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลุกนะครับ คลุกให้เข้ากันเพื่อป้องกันนะดินส่วนนี้เรามาทำอะไรนะครับ ดินส่วนนี้ Mister M จะเอามาทำเป็นดินรองก้นกระถางนะครับ ก็เพื่อลดปริมาณการใช้ดินตอนนี้ดินก็เห็นราคาแพงขึ้นอยู่นะเพื่อนๆมีทั้งราคาแบบดินธรรมดาธรรมดาก็15 บาท 20 บาทนะแพงขึ้นก็25 35นะครับ ก็อย่างแรกเราก็จะเอามาใส่ในกระถางของเราเลย วันนี้ทำแบบไวๆพอดีให้แม่ค้าเขายืนตากแดดนะครับ ก็เราใช้ดินตรงนี้แหละนะรองก้นกระถางเทลงไปทั้งหมดเลย ได้ไหมเนี่ยทั้งหมดอ๋อยังไม่ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆครึ่งหนึ่งเพราะว่าเราจะใช้กะเกณฑ์ในเรื่องของการปลูกเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะหลังจากนี้ Mister M มีดิน สุดยอดดินไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรเป็นดินจากอะไร เก็บไว้เป็น เก็บไว้เป็นความลับในการปลูกเพราะว่าเพื่อนๆชอบถามนะครับก็จะแกล้งเพื่อนๆ FC นั่นแหละ ว่าใช้ดินอะไรปลูกนะครับวันนี้เราใช้ดินสูตรพิเศษของเราโอ้โห มาดูเนื้อดินกันได้นะครับเป็นไง เนื้อดินของผม มันช่าง ร่วนซุยนะครับเป็นดินที่แบบอุ้มน้ำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะก็เททับลงไปนิดนึงนะ หลังจากนี้ก็ เอาต้นไม้ลงปลูกเลยวันนี้เป็นคิวของมิลกี้เวย์ครับด่างสวยๆแบบนี้นะใครชอบด่างฮาร์ปก็ ต้องดูแลดีๆหน่อยนะแต่ถ้าใครชอบแบบด่างปกติแบบมิเซมแบบนี้นะไม่ต้องดูแลมากมายก็ได้นะครับเขาก็จะสวยงามนะ ดูรากเขาโอ้โห อันนี้ให้2สัปดาห์จากการซื้อแบบตัดสดมา2สัปดาห์เองนะเนี่ยเห็นไหม โอ้ย นะครับนี่โอ้โหมาลงปลูกเลยครับก็ วางลงไปตรงกลางแบบนี้แหละวันนี้เราปลูกแบบตะกร้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาดินปลูกของเรา เทลงไป
<laughs> เห็นชื่อแล้วล่ะ
เห็นชื่อยัง
เห็นแล้ว
เห็นนะแต่ไม่รู้ว่ามันไม่มีขายในอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่ามันเป็นดินปลูกบ้านเราเองนะเราผลิตเองขายเอง นะนี่ปิดไว้ปิดไว้นะครับครบ
ถุงละกี่บาท
ถุงละ35 บาทโอ้โห
กี่กิโลเนี่ย
ประมาณ 5-7 โลได้นะครับ เราตวงด้วยกระแป๋งครับเต็มกระแป๋งว่า <laughs> น้ำหนักเนี่ยไม่ได้แบบ เป๊ะๆอะไรสักอย่างนะครับก็จะปลูกได้ประมาณสัก1ตะกร้าครับถ้าใช้เป็นตะกร้า20 บาทเนี่ยนะ ก็ได้ประมาณ1ตะกร้า1เข่งแบบเนี้ยพอดีเป๊ะเลย นะครับหรืออาจจะเบาบางไปนิดนึงแต่ก็แนะนำว่าเอาดินส่วนเนี้ย ถ้าคิดว่า35 บาทมันแพงไปก็ อะไรอ่ะเอาไปผสมกาบมะพร้าวเหมือนมิเซมทำทุกครั้งนั่นแหละนะครับผสมกับ ส่วนผสมอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ซาเกอร์จีเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันแมลงนะช่วงนี้นี่อันตรายมากๆนะครับช่วงฤดูร้อนนะครับเข้าฤดูฝนแบบนี้นะเพราะว่า เขามากับฝนจริงๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมน้ำอมฤตของเรามีอะไรบ้าง เพื่อนๆมี พี่ๆเพื่อนๆ FC ถามมาว่า ใส่รวมกันได้ไหมน้ำอมฤตของ Mister M เนี่ยบอกได้เลยว่ารวมกันได้เลยนะแต่ Mister M อยากทำแยกเพราะว่า มีพี่ๆคอมเมนต์มาว่าทำแยกเถอะนะอย่างแรกเป็นไตรโคเดอร์มานะครับเป็นแบบน้ำก็มีแบบแห้งก็มีน้ำประมาณ1ลิตร ต่อ1 ซีซีวันนี้เป็น B1 นะ เพราะว่าไปดูแล้วว่า B1 จะมีกันทั่วราชอาณาจักรแล้วนะครับ1ช้อนชาเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนนะครับคนก่อน ผมจะใช้ ผมจะใช้อะไรนะไตรโคเดอร์มานะครับลดรากก่อน นะครับลดรากก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็น B1 นี่ B1 เป็นน้ำยาบำรุงรากนะครับช่วยในการเจริญเติบโตของรากแล้วก็ช่วยรากในการหาอาหารนะ ก็ถือว่าเป็น ตัวยาตัวปุ๋ยดีอีกตัวหนึ่งนะที่ทุกคนควรมีติดไว้นะครับประมาณแบบนี้นะใครจะลองน้ำก็ได้หรือไม่ลองน้ำก็ได้ มิลกี้เวย์มิเซมจะตัดสินใจในการปลูกใส่ตะกร้าแบบนี้โดยไม่ลองน้ำนะเพื่อนๆไม่ลองน้ำเราจะลดน้ำทุกวันนะ ตอนนี้อากาศช่วงฤดูร้อนก็เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น แต่ถ้าเป็นฤดูฝนก็ดูเอาดินแห้งก็ลดดิน ยังเปียกชุ่มฉ่ำก็ไม่ต้องลดนะนี่คือวิธีการปลูกแบบง่ายที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถปลูกแบบนี้แล้วที่สำคัญนั่นก็คือการให้อาหารการบำรุงต้นเนี่ยมิเซมก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็จะให้ทุกสัปดาห์เลยเพื่อนๆทั้งฉีดพ่นทางใบแล้วก็ลดรากเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เป็นปุ๋ยไม่พอยังเป็นตัวนะครับนำทำให้รากและใบนะครับดึงส่วนอาหารที่อยู่ในดินที่รากไม่สามารถดึงดูดได้เองได้ต้องใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการดึงเข้าไปใช้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเช่นเดียวกันเอาละครับใครชอบคลิปนี้เอาง่ายๆสนุกสนุกแบบธรรมดาธรรมดาในสไตล์ Mister M มือใหม่เราไม่ควรทำให้มันยุ่งยากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกมิลกี้เวย์ลงตะกร้าลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับร้อนมากๆเลย